กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel ดีๆนะครับ channel BigChorn รถบ้านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมี Chevrolet AVEO มานำเสนอนะครับเป็นรถยนต์ปี 2006 นะครับเครื่องยนต์ 1.4 นะฮะเกียร์ออโต้นะครับเมื่อกี้อะไรแวบๆไม่รู้ใครเดินจงกรมข้างหลังก็ไม่รู้นะ <laughs> เอาละครับตอนคันนี้นะฮะออปชั่นจะเป็นอย่างไรนั้นนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับก็คงอยากเห็นกันแล้วใช่ไหมครับแต่ดูข้างหน้าอย่างเดียวแล้วเนี่ยโหยดุไม่เบานะฮะด้วยดวงตาเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะทำให้เหมือน Transformer นะฮะ Chevrolet ในหนังเรื่อง Bumblebee นั่นเองนะครับ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องเชลบ้านด้วยนะคะ ขอกดติดตามช่องไม่ใช่เฟมิลี่ด้วยนะคะ
แล้วครับผมเริ่มจากด้านหน้านะครับ ก็ตรงโลโก้เชฟด้านหน้านะครับแปะด้วยสติกเกอร์ Kevlar นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้ว โลโก้ไม่เป็นอะไรนะครับแล้วก็ มีไฟ daylight นะครับแล้วก็มีไฟ โปรเจคเตอร์ด้านหน้านะครับส่วนล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กซามูไรนะครับ ยางเนี่ยเป็น maxxis นะครับปี 2020 นะครับ นะฮะยางนุ่มๆเลยนะครับแล้วก็ ช่วงล่างดีมากด้วยนะฮะเพราะว่าเพิ่งเซ็ตไปเลยนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับเป็น รถลำดับที่3นะครับ เป็น Chev AVEO นะครับตัว LS นะครับ VGIS นั่นเองนะฮะเครื่องยนต์ 1.4 นะฮะสามารถเดินทางไกลได้นะครับสำหรับคันนี้นะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยน็อตไม่เคยขยับนะครับสีสันมีริ้วรอยบ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วผมให้สัก 90% นะครับ มาดูกันที่ไฟหน้านะครับโอ้โหนี่เป็นตัว เปลี่ยนทั้งโคมนะครับไม่ได้ว่าเอาโคมเดิมไปทำนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยเป็น พ่นรมดำด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูสีสันแบบเจาะลึกกันครับเริ่มที่ฝากระโปรงหน้านะครับจะมีสะเก็ดหินโดนนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ โอเคนะซึ่งหินโดนแบบนี้นะฮะอยู่ประมาณสัก8-9-10 จุดนะครับโอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ <laughs> แล้วฮะแล้วก็กันชนหน้านะครับก็เช่นกันนะครับก็มีบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าได้เก็บสีไปแล้วนะครับนี่ก็ดีขึ้นนะครับกันชนหน้าก็ดูดีเลยนะฮะส่วนตรงนี้ครับเป็นไฟที่เราสตาร์ทแล้วมันจะขึ้นนะครับก็คือเป็นไฟ LED Daylight นะครับเป็นไฟที่ติดตอนกลางวันนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในช่วงต่อไปนะครับ กระจังหน้าสวยหมดนะครับตรงนี้ก็แน่นหนานะฮะส่วนไฟตานะครับเป็นไฟตาโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้เป็น 3.5 นะครับ ก็คือ cut off คมชัดนะครับสามารถขับกลางคืนเนี่ยเส้นแสงเนี่ยสามารถมองไม่ฟุ้งนะครับแล้วก็ไม่แยงตาด้วยนะฮะ โอเคครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟ xenon นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่แก้มหน้าขวานะครับแก้มหน้าขวานั้นก็จะมีริ้วรอยเช่นกันนะครับ เห็นไหมครับ เล็กๆนะครับมองก็ไม่ค่อยจะรู้ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าก็จะมีรอยนะครับนะฮะ โอเคมาดูกันที่ตรงนี้นะฮะ ช่วงหัวประตูนะครับจะมีสะเก็ดหินโดนนะครับ พวกหลังคาต่างๆก็สวยงามนะครับรถบางๆนะครับ ไม่เคยชนหนักมาก่อนนะครับทั้งเสาประตูทั้งอะไรต่างๆนะครับมาดูกันที่ประตูหน้าขวานะครับนี่สวยงามเลยนะครับมีแค่รอยแมวข่วนตรงนี้เองนะฮะ สวยงามนะครับเดี๋ยว ไปดูน็อตกันนะครับว่าคันนี้น็อตไม่ขยับนะฮะมาดูที่ประตูหลังนะครับข้างขวา เห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะก็มีรอยแมวข่วนแบบนี้นะครับ เอาละแต่รถไม่เคยชนหนักนะครับ โอเคครับมาดูกันที่ตรงช่วง สะโพกหลังด้านขวานะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับหนึ่งโอ้ไม่มีนี่ตรงนี้แมวข่วนนะครับ
ตรงนี้ก็คือตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็มีจุด ตรงนี้เหรอโอ้เซียนมาอีกแล้วเว้ย โอ้ตาดีอีกแล้ว
ตรงนี้
ตรงไหนอีกตรงไหนอีก โอเคเอามาดูตรงช่วงท้ายไหมครับมาดูช่วงท้ายครับตรงช่วงท้ายมีตรงไหนอีกครับ นี่ตรงช่วงด้านท้ายมีอะไรอีก ตรงนี้ตรงนี้มั่งตรงนี้มั่งมาดูที่มีไหม มีตรงไหนอีกครับไม่มีตรงนั้นไม่มีครับ
ตรงไหนมีรอยอีกลูก
ตรงหน้าหนูอะเนี่ย นี่ไง ตรงช่วงการชนหลังนะครับก็จะมี
อ่า
รอย
ฮะก็คือตรงนี้
บุบเล็กๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอันนี้ออกลูกอันนี้ออกนะครับตรงช่วงฝาท้ายนะครับจะมีรอยอย่างนี้นะฮะ รอยเหี่ยวรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ตรงนี้ดูอ่ะ
เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ
คือตรงนี้
แล้วตรงนี้นะครับผม
แล้วก็ตรงนี้
รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีสมาธิเลยนะฮะเอาละครับฝากระโปรงหลังนะครับก็สวยงามทั้งบานเลยนะครับ เห็นไหมครับจะมีตรงนี้นิดนึงนะฮะ โอเค ปลายช้อนต่อลูก แก้มหน้าซ้ายเอ้ยแก้มหลังซ้ายนะครับ ก็ตรงนี้จะมี นี่รอย
ตรงนี้ก็คือตรงนี้
ขูดตื้นๆนะครับ แมวข่วนอีกหนึ่งวงนะครับ โอเคตรงนี้อีกแล้ว
ปวด
แมวข่วนล่ะโอเคครับมาดูที่ตรงช่วงซุ้มล้อนะครับจะเห็นชัดหน่อยถ้าตรงนี้จะเป็นรอยแบบครูดเบาๆนะครับบางๆนะครับ
ตรงนี้ ตรงนี้
ก็เลยไม่ได้สั่งทำนะครับไม่น่าเกลียดนะฮะ เห็นไหมครับแล้วก็ตรงนี้นะเหนือประตูนะฮะ จะมี1จุดนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ เอาละแต่โดยรวมแล้ว พื้นผิวสวยงามนะครับ บางๆเดิมๆนะครับ ไม่เคยชนหนักนะฮะซุ้มล้อต่างๆนี่สวยงามเลยนะฮะ
นี้
โอเค มาดูที่ประตูหน้าซ้ายนะครับ จะมีร่องรอยตรงมือจับนะครับ แล้วก็ ตรงนี้หน่อยนึงครับแมวข่วนนะครับ โดยมากแล้วจะเป็นแมวข่วนกับพวกสะเก็ดหินกระเด็นใส่ซะมากกว่านะครับ ไอ้รอยพวกแผลสดแผลอะไรแผลเป็นแผลผู้พองเนี่ยไม่ค่อยมีนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงกระจกข้างนะครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับ มาดูที่แก้มหน้าซ้ายนะครับ
ไอ
แก้มหน้าซ้ายนี่สวยทั้งอันเลยนะฮะ
จะกิน
โอเค สวยทั้งอันครับผม
อ่ะ
เอาละเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับผม เอาละครับผมเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับ ห้องเครื่องนี่สวยงามมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ตัว S มอกแล้วกันนะครับ นะฮะไล่ไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เม็ดอาร์คนะครับ วนไปนะฮะวนไปนะฮะน็อตแก้มนี่ไม่เคยขยับเลยนะครับ คันนี้เนี่ยถือว่า body เนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะฮะเห็นไหมครับ น็อตไม่เคยขยับนะฮะ
อยากให้ลูกค้าดูอ่ะ
น็อตฝากระโปรง โอ้โห
อยาก
สุดยอด เส้นอาร์คนะครับ
ให้ลูกค้าดู
ฝากระโปรงหน้า เดี๋ยวก่อนสิลูกปะผ้ากิ้ว
อยากให้หนูดูหน่อยจังอ่ะ
หนูก็ดูไปดิอย่าจับดิร้อนร้อน
อันตรายนะลูก
danger danger นี่นะฮะน็อตฝากระโปรงฝั่งขวานะครับโอ้โห
เอาไปให้หนูดูหน่อย
น็อตหัวแก้มน็อตหัวแก้มโอ้โห โอ้โหโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะครับโอ้โห
มาเปิดให้หนูดูหน่อยได้ไหมป๊า
โอ้โห โอ้โห เดิมจัดประหลัดคลิกเดี๋ยวก็จะมี พวกจุดที่เพิ่มเติมเสริมแต่งเข้ามานะครับ
ป๊าเปิดให้หนู
ก็จะเป็นไฟหน้า xenon นะครับนะฮะแล้วก็พวกท่อน้ำนะฮะเปลี่ยนเป็นของ
ดูหน่อย
SAMCO ทั้งหมดนะครับอะไรที่เป็นเกี่ยวกับท่อน้ำนะฮะรวมทั้งท่อที่เข้าฮีเตอร์ด้วยนะครับ2เส้นข้างล่างนะครับ
เปิดให้ลูกค้าดู เปิดให้ลูกค้าดูได้ไหมอยากเปิดให้ลูกค้าด
กระปุกพักน้ำเปลี่ยนใหม่ นะครับแบตลูกใหญ่นะครับ นะฮะแล้วก็เพิ่งจะเปลี่ยนไปนะฮะที่เป็น O2 sensor ตรงนี้นะครับ
ู อยากเปิดให้ลูกค้าดูได้ไหม
ตัวนี้นะฮะ O2 sensor นะครับเพิ่งเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยน
เปิดให้ลูกค้าดู
ลิ้นปีกผีเสื้อไป1ตัวนะครับผมนะครับก็ถือว่า ผมทำไปพอสมควรนะฮะแล้วก็ระบบแอร์ต่างๆก็เย็นนะฮะ
ให้ลูกค้าดูได้ไหมอ่ะ เปิดให้ลูกค้า
ก็เปลี่ยน O-ring ไปนะครับ1 2 3 4 ตัวในด้วยตัวหนึ่งครับทุกอย่างจบหมดนะฮะแล้วก็ส่วนคอยตัวเนี้ยเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมานะครับผมก็ยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนนะฮะที่เหลือก็ดูแลตามระยะทางนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแผ่นกันความร้อนนะครับผมที่เป็น accessory ติดใหม่ของ
เดิมสว ย
Orange นะครับผม อ่ะ สำหรับห้องเครื่องก็สมบูรณ์ดีนะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยน้ำไม่ดันควันไม่ไหลด้วยนะฮะ ก็สำหรับใครที่เห็นห้องเครื่องก็ต้องบอกว่าว้าวนะครับ ถือว่าสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับตัวกระจายแรงดันนะครับสุดยอดเลยนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในกัน
อยากเปิดให้ลูกค้าดู
ดูไหน
อยากให้ลูกค้าดู
อยาก ให้ลูกค้าดูอ่ะ
ใช่
โอ้โหไอ้นี่มันมีคุณธรรมนี่ว่า
จะออกมาไหม
โอ้โหต้องโชว์ทุกจุด
ออกมาไหม
มันไม่ออกเลยถ้าออกก็หน้าแหกเลยตอนเนี้ย
ก็จะออก
น้ำมัน power นะครับผมไม่รั่วไม่ซึมนะครับแล้วก็ใต้ท้องต่างๆก็แห้งแกกเลยนะเดี๋ยวให้ดูนะฮะส่วน aveo นั้นเลขเครื่องก็อยู่ตรงนี้นะครับเห็นเลขเครื่องไหมครับด้านบนนะฮะแห้งนะครับลิ้นเลียได้เลย พอแล้วครับผมมาดูกันที่ภายในนะครับสำหรับที่ภายในเลี่ยมกริปเลยนะฮะผมเนี่ยได้เปลี่ยนตัวเซ็นทรัลล็อกไปเรียบร้อยนะครับตัวนี้สามารถใช้กุญแจรีโมทได้นะครับผม นะฮะภายในก็กริบๆเลยนะครับ ลายชัดเจนนะครับแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยเลขไมล์นะครับวิ่งไปแค่แสนกว่ากิโลนะครับเดี๋ยวผมจะบิดกุญแจนะครับสักครู่เดียวนะครับ 174,578 กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกันกับ ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นตัวปรับ ความสว่างหน้าจอเรือนไมล์นะครับช่องแอร์ก็เป็นทรงกลมนะครับ นี่ให้ดูในบานพับนะครับ ตัวถังนี่สุดยอดเลยนะครับ เอาละครับคันนี้ครับมาพร้อมกับจอ Kenwood นะครับตัวนี้จะเป็น DVD นะครับแล้วก็เสียบ USB นะครับแล้วก็เสียบ AUX ได้นะครับแต่ว่าบลูทูธไม่ได้ตนเองนะฮะช่องแอร์ต่างๆสามารถใช้งานได้ทุกจุดเลยนะครับเก๊ะนะครับกลางใส่เหรียญนะครับเก๊ะวางของนะครับตัวนี้รีโมทก็เป็นของ Kenwood นะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับราคาไม่ถูกเลยครับชุดนี้ต้องมี 5,000 นะครับเฉพาะจอนะครับพร้อมติดตั้งโอเคครับมาดูที่เก๊ะด้านหน้านะครับตัวนี้ก็ มี book service อยู่ครบนะครับประกันเนี่ยเหลือถึงปีหน้าครับแต่ว่าภาษีใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวภาษีผมดูแลให้นะครับตอนนี้ก็ขอรีวิวไว้ก่อนนะครับมาดูที่ไฟเพดานนะครับก็ติดสามารถใช้งานได้นะครับผมบังแดดนะครับมีกระจก ทั้งสองข้างนะครับ ภายในหลังคาสวยมากนะครับ ไม่สวยได้ไงขัดวันนี้เกือบทั้งวันนะฮะ หลังจากที่รีวิวโซน่าไปนะครับเอาละครับมาดูที่ช่องพวกนี้นะฮะเขาก็จะมีความละเอียดเล็กๆน้อยๆเข้ามานะฮะก็จะมีเอาไว้ห้อยถุงนะครับแล้วก็คนนั่งหลังนะจะได้ไม่ต้องถือหรือว่าวางบนเบาะนะครับจะมีทั้งสองข้างนะครับข้างนี้ก็มีนะครับ เอาละครับช่วงเบรกมือนะครับก็สวยงามนะครับ ก็ตรงนี้ก็ได้พ่นสีดำไปนะครับผมแล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำอยู่1จุดตรงกลางนะครับแนะนำฮะหาตัวเสริมนะครับมาใส่หน่อยก็ดีนะครับข้างๆประตูด้านคนนั่งหน้า คู่หน้านะครับก็จะมีที่ใส่ของนะครับ ตรงนี้ก็กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกบานนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ เปิดประตูหลังออกมานะครับก็จะเจอกับไอเด็กคนนี้นะฮะซึ่งเป็นเซียนรถนั่นเองนะครับเขาเข้าไปตรวจสอบสมรรถนะในการ นั่งนะครับว่าสมบูรณ์ไหมนะฮะก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับมาดูที่แผงประตูด้านหลังครับสวยงามเช่นกันนะครับสะอาดสะอ้านมากคันนี้เจ้าของดูแลดีมากๆนะครับเจ้าของรถเดิมเป็นทหารนะฮะเขายิ้มกลิ่มอะไรไม่ต้องเลยคนจะรีวิวก็มากวน ต่อกันนะครับ ด้านหลังนะก็จะมีลำโพง1คู่นะครับเบาะสามารถพับได้นะครับก็ตัวนี้ เบาะต่างๆก็ไม่ขาดแล้วก็ไม่เปื่อยด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองพับเบาะให้ดูนะครับหลังจากเราพับเบาะเรียบร้อยนะครับก็สามารถใส่ของที่ใหญ่ได้อย่างเช่นทีวีหรือว่าตู้พับโต๊ะพับนะฮะก็สามารถวางได้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นรถแคมปิ้งได้นะครับเอาที่นอนเอาปูยาวมาถึงตรงนี้นะฮะก็สามารถนอนได้นะครับในกรณีที่เราเดินทางไกลแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเข้าโรงแรมนะครับน้องชอนทำอะไรอยู่ครับ เฮ้ยนั่งได้เลยล่ะ สุดยอดโอเคครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดท้ายมาดูฝาหลังกันครับ เอาละครับเปิดฝาหลังออกมานะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิวตั้งแต่ช่วงฝั่งซ้ายนี้นะครับ นะฮะ ซอกเดิมจัดเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะฮะ นะครับเม็ดอาร์คเส้นอาร์คนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับน็อตฝาท้ายนะฮะ ไล่มาเลยนะครับผม เส้นอาร์คต้องเป็นเส้นแนวเดียวกันนะฮะ ไหมครับ ไหมฮะน็อตไม่เคยขยับนะครับเม็ดอาร์คอยู่ชัดครบหมดครับเหรียญมงเหรียญบาทตรงนี้นะฮะ
ใช่
เห็นไหมครับโอเคครับข้างหลังนั่นนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับ พับปรับราบได้นะครับเด็กๆคงจะชอบนะครับ เป็นรถนอนก็ได้นะเด็กๆชอบมากนะครับแล้วก็สามารถนั่งได้เลยนะฮะด้านใต้นี้นะต้องขยับไปตรงนู้นก่อนลูกขยับไปให้ป้าหน่อย ตรงนี้นะครับ ยางอะไหล่นะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับแล้วก็ ช่องฝาท้ายเนี่ยสะอาดมากๆเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะฮะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนแล้ว บ๊ายบาย
ไม่มวย ไม่มวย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 
เอาละครับหลังจากที่เรา ไปเติมน้ำมันมาครับตอนนี้ก็เติม300ครับครึ่งครึ่งถังเลยนะจากน้ำมันเมื่อกี้ตกเกแดงมาหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้เต็มถังก็ตกประมาณ700นะครับผมครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยครับเรามาสรุปกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ผมขอเปิดที่สำหรับสมาชิกนะครับเปิดที่ 95,000 บาทนะครับถ้าเกิดที่อื่นผมจะขาย 150,000 หรือไม่ก็ 99,000 นะครับแล้วแต่เดี๋ยวดูก่อนนะครับแต่สำหรับสมาชิก BigChorn นะครับ 95,000 บาทนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะก็ถ้าใครชอบนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ 085-441-8189 นะครับแล้วก็รับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยครับสำหรับคันนี้นะฮะ ก็ถือว่ารถเป็นรถที่พร้อมใช้เลยทีเดียวนะครับผมก็ได้ทำไปหลายอย่างแล้วคันนี้ตั้งใจทำมานะครับกะว่าให้มันแบบออกใสๆ clean ๆนะครับล้อแม็กก็ไม่เอาแบบว่าซิงๆนะครับเอาเป็นแบบลายแบบว่าผู้ใหญ่หน่อยนะฮะหรือไม่ก็แบบ ที่แบบเรียบๆนะครับ โอเคครับสามารถดูได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง BigChorn นะครับแล้วก็อย่าลืมดูภาพนิ่งช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับผมเอาล่ะชอนเร็วมา ล่ำลากับ FC ก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนอย่าลืม
สวัสดีครับ ฝากกดติดตามต้องสลัดบ้านด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ขอกดติดตามช่องไม่ใช่เฟมิลี่ด้วยนะคะ
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย